สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปุ๊อีกแล้วนะคะ ครูปุ๊มาในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆหลายคนคงได้เรียนการบวกเลขกันมาแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูปุ๊ก็จะมาทบทวนในเรื่องของการบวกให้กับเด็กๆได้รู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปฝึกการคิดทบทวนในเรื่องของการบวกกันนั้น คุณครูปุ๊มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับการบวก อ้าว อยากฟังไหม เนื้อหาเพลงของครูปุ๊มีว่าอย่างไร ใครพร้อมนะคะ ก็ร้องตามครูปุ๊ไปได้นะ พร้อมแล้วนะ มาฟังเพลงครูปุ๊กันเลยค่ะ ตามมาฟังเรื่องน่ารู้ คลิปครูของเราไว้สอนสั่ง มาเรามาล้อมวงกัน ตั้งใจฟังให้ได้ความรู้ บวกเป็นเครื่องหมายชนิดหนึ่ง บวกทำให้เพิ่มมากขึ้น ยิ่งบวกเท่าไร ยิ่งมากเท่านั้นให้คิดดู One and one, two, two and two, four, three and three, a six for me. Four and four, eight, five and five, 10. Little finger on my hand. 1บวก1เป็น2อ้าว2บวก2เป็น4 3บวก3เป็น6 4บวก4เป็น8 5บวก5เป็น10จำให้ได้นะเธอ อ้าวเด็กๆคะมีเพื่อนเราบางคนเพิ่งเข้ามาเรียน ยังไม่ได้ฟังเพลงครูปุ๊ขอเพลงครูปุ๊อีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงครูปุ๊อีกรอบนะคะ พร้อมนะ มาฟังกันเลยค่ะ ตามมาฟังเรื่องน่ารู้ คลิปครูของเราไว้สอนสั่ง มาเรามาล้อมวงกัน ตั้งใจฟังให้ได้ความรู้ บวกเป็นเครื่องหมายชนิดหนึ่ง บวกทำให้เพิ่มมากขึ้น ยิ่งบวกเท่าไร ยิ่งมากเท่านั้นให้คิดดู 1 and 1 2, 2 and 2 4, 3 and 3 and 6 for me. 4 and 4 8, 5 and 5 10. Little finger on my hand. 1บวก1เป็น2อ้าว2บวก2เป็น4 3บวก3เป็น6 4บวก4เป็น8 5บวก5เป็น10จำให้ได้นะเธอ เด็กๆคะเพลงจบไปแล้วค่ะเด็กๆบอกครูปุ๊สิคะว่าเพลงของครูปุ๊นั้นพูดถึงการ อะไรคะลูก ตอบพร้อมกัน ถูกต้องค่ะพูดถึงการบวกแต่เอ๊ะ การบวกเป็นการ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ของขวัญบอกว่าไงนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นเก่งมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีโจทย์ปัญหาง่ายๆมาให้เด็กๆได้คิดถึงวิธีการบวกกัน มาดูนะคะมาดูว่าโจทย์ปัญหาของเรามีว่าอย่างไรพร้อมนะคะ พร้อมแล้วมาฟังกันค่ะ ข้อแรกนะคะมาดูมาฟังกันค่ะ บนถนนวิภาวดีหน้าโรงเรียนของเรานี่เอง มีรถสีแดงจอดอยู่6คัน เด็กๆคะมาช่วยกันนับรถสีแดงกันค่ะ1 2 3 4 5 6เราจะแทนด้วยเลข6นะคะ ว้าว รถสีน้ำเงินวิ่งมาจอดเพิ่มอีก2คัน มาค่ะมาช่วยกันนับหน่อย1 2แทนด้วยเลขอะไรคะ ถูกต้องเลข2ค่ะ เด็กๆคะ รวมมีรถที่จอดอยู่บนถนนวิภาวดีของเรากี่คันคะ ช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8รู้แล้วใช่ไหมคะตอบพร้อมกันเลยค่ะคำตอบก็คือ8คันเก่งมากค่ะ ดังนั้นนะเด็กๆนะ6บวก2เท่ากับ8แบบนี้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ในคลองแสนแสบ มีเรือพายมา4ลำ เด็กมาช่วยกันนับเรือกันนะคะ 1 2 3 4 เราจะแทนด้วยเลขอะไรคะ เก่งมาก เลข4นะคะ ว้าย เรือไม่พอค่ะ ขอเรือมาเพิ่มอีก3ลำ มาค่ะ มาช่วยกันนับกันหน่อย 1 2 3 แทนด้วยเลข 3 เอ๊ะ เพิ่มขึ้น ก็ต้องเป็นการบวกหรือลบนะคะ ถูกต้อง เป็นการบวกนะคะ เด็กๆคะ รวมมีเรืออยู่ในคลองแสนแสบ กี่ลำคะ มาช่วยกันนับหน่อยเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 ว้าว มีคนรู้คำตอบแล้วเท่าไหร่นะคะเด็ก 7 ลำ สุดยอดเลยค่ะ ดังนั้น 4 บวก 3 เท่ากับ 7 แบบนี้นะคะ อุ้ย เด็กๆ ทำไมเก่งกันจังเลย ขอเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ บนท้องฟ้ามีเครื่องบินบินผ่านมา2ลำ เด็กมาช่วยกันนับค่ะ 1 2 เราจะแทนด้วยเลขอะไรคะ ถูกต้อง เลข2นะคะ อีกไม่นาน มีเครื่องบินบินมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ3ลำ เด็กมาช่วยคุณครูนับกันหน่อยเร็ว 1 2 3 แทนด้วยเลขอะไรนะนับตัง เก่งมาก เลข3 เด็กๆคะ มาบอกคุณครูสิคะว่า มีเครื่องบินบินอยู่บนท้องฟ้าทั้งหมดกี่ลำคะ อ้าวมานับไปพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5 เท่าไหร่คะเด็กๆ สุดยอดค่ะ 5 ลำนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้การบวก 2 บวก 3 เท่ากับ 5 แบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างลูก การบวกเลขด้วยโจทย์ปัญหาของเราไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูปุ๊จะมีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะ เดี๋ยวเด็กๆมาฟังกันค่ะ ว่าครูปุ๊จะให้ทำการบ้านหน้าไหนนะ การบ้านนะคะ หนังสือเล่มนี้นะลูก สนุกคิดคณิตศาสตร์เล่ม 4 เจอไหมคะลูก ใครเจอแล้วนะ เปิดไปที่หน้า 27 นะคะ ให้นักเรียนนับจำนวนภาพ แล้วหาผลบวก เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สนุกกับการบวกแล้ว เด็กๆพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะลูก เราก็ได้ทบทวนกันมามากแล้วนะ เด็กๆคะ การบวกวิธีการนับก็คือเราจะนับต่อ แล้วผลลัพธ์ก็ จะได้ จำนวนที่เพิ่มขึ้นนะ และแล้ววันนี้ลูก เวลาของครูปุ๊กก็หมดแล้วค่ะ เด็กๆคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกๆคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะลูกนะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊กไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ